สวัสดีครับพี่น้องครับ เตยล่าแล้ว เอ้า มีหยังนี่ เอ้ย ปาด
เบียร์ เบียร์
เอ้ย จะเฮ็ดผู้เดียวเลย
เจ้าคือเฮ็ดงามแท้
เฮ็ดผู้เดียวเลย
เจ้าของคงรู้จักสิ
ฮะ
ศิลปะเนี่ย
โอ้ พวงนี้เท่าใดนี่ สิได้ ฮะ พวงนี้เท่าใด สิได้เอาเงินมาให้ถืก
40,000
เบิด <laughs> บ่ไว้ บ่ไว้
ได้โพด
บ่ไว้ซื้อว่า
เจ้านั่นอยู่แล้ว เจ้า
โอ้
เจ้าบ่ได้เย็บมันบ่ได้ เจ้า
มัน
อันนั้นติดเอาติ โอ้ ดีแล้ว มันจังบ่
ยังก็ดีได้เนาะ โอ้ สาธุได้เด้อ
คอยดูก็แล้วกัน
ครับ
มันจังค่อยบ่อน เงินจังค่อยบ่อน ตะลิตนแหม
เนาะ อันนี้สิเนาะ ได้ มันบ่ยับบ่หยัง
มันต้องไปเอามาดาม
แบบ
มือมันเป็นของใคร
มื้ออื่นพุ่นตินี่
อันนี้ขึ้นโค้งได้นี่ ขึ้นโค้งได้นี่
โอ้ ขึ้นโค้งไปบ่ ป๊าด ผู้รับเหมา
มันแม่นบ้านนี่ก็สิแม่นพื้นอันคันนี่เนาะ เทคันนี่เนาะ
แม่นได้ แล้วก็สุดยอดแล้วนะ
เฮ็ดเป็นเรื่อยๆ เจ้าก็ได้เนาะ
เจ้าก็เฮ็ดงามแต่ว่า
เร็วๆ ครับ
เฮ็ดเร็วต่างหาก
เร็วเฮ็ดงาม
เอา บ่ต้องถ่ายดอกเอ้ย ผมถ่ายอยู่นี่เด้ ผมก็ถ่ายอยู่นี่เด้
เป็นงามแต่มาไล่นี่
ตัวเองแหม
เอาก็บอกเขาเจ้าจากช่องเจ้ามาเบิ่งช่องผมก็ได้ตัว
อันนี้
มาถ่ายเดียวกันอยู่แม่
อันนี้
อะไรก่อน
แต่งามแต่มาไล่นี่ งามใส่งามพร้อม
ไหนงามแล้วเนาะ
เออ
น้องเราได้เถอะ
ปะทุ บ่ไหม บ่ มันกลมดีสำเนียงได้ มันกลมดีไหม
กลมดีขึ้นหนาเนาะ
เอา กินข้าวตินะ โอ้
ถือว่าเป็นคำชมด้วยนะ
โอ้
ไอ้แก้มผมไปครับ
เอา แล้วรุ่นเอาว่าอยู่ใน
ไอ้ ไอ้ มาแซมก็ได้ฟังไงไงเด้อ มาแซมก็ได้ไงแท้
แซมแม่สูปา
เออ
หันมากระดาษแซม
พอดีแซมเลยว่ะ
หันมากระดาษแซม
ตันตันเพื่อนนะตัน นั่นพวกเดียว
เอ้า แต่มันต้องของผม มันต้องสำหรับผมนี่มันตัวสูง
ตันตันมาใส่ของมาใส่ของ
เด้อ
คนละพวกอะไร
โอ้ ป้าด มือนี่สร้างตันป่ะ
ลากเลยล่ะ
นี่ละ นี่ละ พี่ฮันพี่ฮันพี่
ยืม มาละยืม ไอ้ ไอ้ มาละยืม ขอบคุณมาละยืมนะครับเด้อ
มานี่ มานี่
เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้เพื่อนไอ้ ผมขอบคุณมาละยืมไปก่อนนะ
มานี่ มานี่ ถ่ายรูปไปนะ
แขกรอนี่ก็ได้
ขอบคุณมาไล่ยืมพี่แก้มด้วยครับเด้อมื้อนี้
พอ จะบอกแน่เว้ยมันติดคนจะไปเฮ็ดคนจะไปลงโปรไฟล์ข่อย
ฝากเลยอันนี้
อันนี้
พอดี
ถ่าย
ไปลงโปรไฟล์ก่อนว่า
เอา 3 2 3พวกเลยเด้อลงกันดีๆเด้อ
ปาด
เด้อ
พ่อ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 
ว่า
ถ่ายไป
มันเปื่อนของเพิ่นพอมันเปื่อนของเพิ่น
จะขาด
แต่พอใส่
โอ้ย เอ้ยข่อยเอาอันยุกกลางมันก็ได้ดอก
ได้ล่ะ
มันมีเศษมีเหลือในตีนั่น
สวัสดี
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง FC เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าครับ
มันมีกฎหมายออกมาใหม่ เขาบ่ให้ครับ แต่มันก็บ่ได้
มันตรวจไล่มือติหมอลำเด็กหัวอย่าตรวจ
เร็วเร็ว
ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับที่ยืมมา ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ ขอบคุณไว้ล่วงหน้าด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อมาไล่ยืมมาไล่ยืม
ได้ใบที่ชื่อ
มาไล่ยืม
ใบน้ำแน่หลัง
ไอ้
โอ้ยใบน้ำแน่
เอาไอ้พอดีนี่ของผมสูงใส่ความสูงผมพอดี
พอดีไอ้เพื่อน
เอ้ย สอนพี่น้องเอ้ยของผู้ใดเนาะ สระ งามครับ
คิดออกว่า
งามงามงาม
จังไหน สีกลมๆเส้นนี้ต้องหันมาดิ
บ่รู้อะไร ไปแกมบ่ทางไหนไปทางไหนแกม ฮะ
เงินจะไปเป็นน้ำผู้ใดกับผู้นั้นล่ะ
กันนะ
อ๋อมื้ออื่นบ่ มาได้มื้ออื่นติ
แซมสระไส้เด้อแซมสระไส้
อย่างมันบ่มีเวลาเฮ็ดก็เลยเฮ็ดไป เอาบ่แล้วดอก
โอ้ยอย่าบอกข่อยเต้นเต้นละใหญ่เมื่อวานกับเขาเจ้ากับโอนกับบัญชีบอสดิ ได้หมื่นหนึ่ง บ่ไรสบาย โอ้ยอย่าบอกผมสบายเด้อบอสบอสให้เจ้าเห็นไหนเห็นบ่
สมัยผู้ใด
เปิด เนี่ยเปิดนะเป็นว่าวิปริศนาเป็นของนี่สิ
สมัยผู้ใด
บ่รู้
ไอ้แก้มฮะสมัยผู้ใด เอาสมัยใครนี่
ว้ายว่าสะไพสิฮู้อยากฮู้ให้หยังสิได้
เอาเสื้อไผ่บอก
ตื่นเร็วได้เลย
บอกว่าสิรู้ติ
ตื่นเร็วตื่นเร็วตื่นเร็ว
จะบอกให้ผมจะบอกให้เด้อว่าซั่น
ปาด
โอ้ยเปิดเผย
ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีเนาะมื้อเนาะ
พูดจะได้ พ่อนกฮูกก็สิมีผู้เดียว
อะไร อะไรอะไร
มีผู้นกฮูก
อะไร
จ้าดูดวงแก้ววิเศษ
ขอได้ดิ
แก้ววิเศษ
ให้หาหมื่นบ่
40,000ไหน
กี่บาทเนี่ย
ละดีใจน้ำลายบ่
ดีใจครับเจ้าดีใจผมบ่
อ้ายก็ดีใจคือกัน
แต่ได้เร็วอยู่ได้มั้ง บ่ได้
เฮ็ดได้
อ๋อ
เขาได้ว่าจังไหน ได้ รักกันบ่ดีใจน้ำไอ้บ่ไอ้ทำนะ มาเลยดีใจน้ำไอ้บ่
ใจครับผม
โอ้ยดีใจน้ำพอดีที่มีสักพี่น้องครับ
สวัสดีเนาะ สวัสดีเนาะสวัสดีเนาะ
เจ้านี่ต้นไฟมาเลย
โอ้ยข่อย18นาทีแล้วเอง
นี่เอาสิ
สิลิขสิทธิ์อยู่เนาะ
เดี๋ยว
เต้มีไว้
นึกว่าเพลงแกมีบ่แม่น
มาไอ้มันอาสยามนี่ อาสยาม
พี่น้องผู้ใดอยากเสื้อไผ่ก็เห็นแล้วปิดแล้วพูดแกเลยงามงามถ้าเมื่อยแล้วก็เอาหลายดอกครับ
ครับ
แล้วก็เอาเลยล่ะ
ว้า
แล้วพอกัน
ก็เอาเลย
เอาอยู่
นี่เอาอยู่ดิ
ข้าวปวดหลังเจ็บแอวไออยู่
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงสติก่อนก็แล้วกันครับเดี๋ยวดีที่มีสักขออนุญาตไปดีใจยังไงแล้วนี่พอคลิปหน้าสวัสดีครับ
กลมดีนะ
เอาบ่มามันเตยล่าบ่
ไอโย ตาเจ้าอยู่
ไปลองเพลงที่สามเด้
ไปพี่น้องไปไปเตยล่าไป ไป จำจดมองว่าแต่เขาดี เขาจากไป เกือบ3 ปีไม่จบสักทีรอยเปื้อนที่ใจ หาอันนี้เหลี่ยมดีเนาะ เหลี่ยมดีดิพ่อ สีก็งาม อ่ะพี่น้องสมีก็ได้พี่น้องเด้อไปเตยล่ากันครับขอบคุณและสวัสดีครับ